สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยคลิปนี้ก็พบกันนะครับพี่ๆเช่นเคยกับแนวทางสี่ฮานอยนะครับก็จะมี นอยพิเศษนอยปกติ วี ไอ พี แล้วก็พัฒนานะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะพิเศษผมให้สองกับสี่ผลที่ออกแปด สาม เจ็ด สี่ เก้า สองไม่มาใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่ เก้า ฮานอยปกติให้หนึ่งกับสามผลที่ออกหก แปด หนึ่งกับสาม ห้าใครรูดที่สามเข้าไปที่สาม ห้าตรงๆนะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้ศูนย์กับหกผลที่ออกเจ็ด แปด หนึ่งกับสาม แปดอันนี้หลุดไป ฮานอยพัฒนาให้แปดกับสองผลที่ออกเก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง แปดไม่มาใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สอง หนึ่งนะครับ ก็มาแค่สายรูดสายเจาะรอบเดียวก็คือฮานอยปกติเนาะและเมื่อวานนี้เขาออกคล้ายๆกันด้วยรอบปกติกับ วี ไอ พี นะครับอันนี้หก แปด หนึ่ง สาม ห้า นะครับอันนี้เจ็ด แปด หนึ่ง สาม แปดนะครับผม ส่วนแนวทางนะครับพี่ๆแนวทางใน ในวันที่ยี่สิบสองนะครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางฮานอยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับให้ไปที่เลขเก้ากับเลขสามนะครับ รูดไปที่สาม สาม หนึ่ง สาม สอง สาม เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า เจ็ด สามตัวเก้า สาม สองนะครับ นะครับผมก็ไอ้สาม หนึ่ง สาม สองแล้วก็เก้า เจ็ดเนาะตัวเน้นตัวเจาะ ส่วนฮานอยปกติ ปกติผมให้ไปที่เลขสามเหมือนกันนะครับสามกับ สามกับแปดนะครับ รูดที่ รูดที่สามเนาะ แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด หก สาม ศูนย์ สาม ห้า สาม หก สามตัวแปด สาม ศูนย์ นะครับฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับขอให้ปังๆนะครับสำหรับแนวทางในวันที่ยี่สิบสองนะครับ อีกหน้านะครับผม ก็จะเป็น วี ไอ พี กับพัฒนา วี ไอ พี ให้ไปที่เลขศูนย์เลขหก รูดที่ หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก สอง หก แปด สามตัวให้ไปที่ ศูนย์ หก แปด นะครับ ส่วนฮานอยพัฒนา พัฒนาเลขศูนย์กับเลขหกนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหก หก หนึ่ง หก สอง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สามตัวนะครับ ศูนย์ หก สอง นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมท่านใดชื่นชอบเนาะในตัวเน้นตัวเจาะนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ